ส่องแฟนสาวของเดี่ยวสุริยนต์ที่คบกันมากว่า สี่ ปี แต่ไร้วี่แววหรือว่าโมเมนต์หวานออกสื่อเลยละค่ะ ไขข้อสงสัยเหตุที่ไม่เปิดตัวโลดแล่นอยู่วงการมานานกว่า สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะสำหรับหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์อรุณวัฒนกูล นักแสดงหนุ่มกล้ามโตและเปิดใจชีวิตในวงการบันเทิง พร้อมเผยเส้นทางความรักกับหยงแฟนสาวนอกวงการที่คบหากันมานานเกือบ สี่ ปีเต็มๆค่ะ แต่ก็ยังไร้ภาพคู่ และในวันนี้เองนักแสดงพิธีกรหนุ่มออกมาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีธัญเรศเองตระกูลและเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ ทางด้านของพิธีกรก็ถามไปว่า ทราบว่าแต่ก่อนเนี่ยอยู่แกรมมี่มาก่อนใช่ไหม เดี่ยวก็บอกว่าใช่ครับ คือผมเริ่มจากการเป็นพิธีกรของ โอ ไอ ซี ถ้าใครอยู่ช่วงนั้นเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันนะครับ หลังจากนั้นเองก็ออกไปทำรายการอื่นๆ ถามว่าไม่ได้กลับมาแกรมมี่กี่ปีแล้วก็น่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด ปีได้ครับวันนี้กลับมาก็งงๆ เพราะว่ามีตึกเพิ่ม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าตรงไหนดี วันนี้ได้กลับมาเจอพี่ก็คิดถึง พอผมทำพิธีกรไป สาม ปี ก็เริ่มรับงานละคร เพราะแต่ก่อนจะมีแผนกดูแลพิธีกร ซึ่งเขาก็จะขายงานอย่างอื่นด้วยนอกจากงานเพลง ก็มีโอกาสได้ร่วมเป็นละคร เล่นละครถอดเสื้อทุกเรื่องเลยใช่ไหม ก็ใช่ครับ ก็เป็นช่วงแรกๆแหละ อาจจะเป็นเพราะว่าจังหวะด้วยอะไรด้วยครับ แต่ช่วงนี้ก็เพลาๆลงแล้ว เดี๋ยวทุกคนเบื่อกัน คือเรื่องกล้ามที่เราไม่ได้โชว์บ่อยเนี่ย เพราะว่าเราอยากให้มันสมบูรณ์จริงๆ คือถ้าต้องมีการถ่ายฉากถอดเสื้อก็ต้องมีเวลาเตรียม คือแบบเตรียมตัวสักเดือนนึงครับ คือเราอยากจะให้แฟนๆที่ชอบในเรื่องของการออกกำลังกายรู้สึกว่าหุ่นเราสมบูรณ์และสวยงาม ไม่อยากให้มีอะไรเป็นจุดบกพร่องออกไป เล่นมาหลายเรื่องไม่เคยเป็นบทพระเอกเลย ใช่ครับ แต่ไม่น้อยใจเลยนะ คือเรามีความสุขในการทำงาน ไม่ว่าบทอะไรที่เราได้เนี่ยผมแฮปปี้หมดครับ ถามว่าเล่นมากี่เรื่องแล้วผมก็จำไม่ได้นะ แต่คิดว่าน่าจะเกิน สามสิบ เรื่อง เท่าที่เคยนับนับ แต่บทที่รับเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบคุณพี่ๆด้วยครับ เพราะเราจะได้บทที่ดีเสมอเลย คือพี่ที่เสนอมาเนี่ยเรารับหมดเลยครับ เราไม่เคยเลือก เพราะว่าพี่ๆเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าเราได้ก็รับรับทุกเรื่องเลย ถ้ามีเวลาลงตัวได้แล้วก็ไม่เป็นการรบกวนของแต่ละกองเราก็รับหมดครับและเป็นคนเนี้ยบห้ามเอาอาหารไปกินบนรถด้วยใช่ไหม เดี่ยวก็บอกว่าคือเป็นช่วงแรกๆครับ เพราะว่าเราเป็นผู้ชาย เราก็ไม่อยากให้กลิ่นอาหารเนี่ยมันติดบนรถ ถามว่าข้อห้ามของเราคืออะไร ก็อย่าเอาอาหารหรือว่าอะไรที่มีกลิ่นขึ้นรถ น้ำเปล่าขึ้นได้ แต่เราโชคดีอย่างคือเราสังเกตคน และคนที่นั่งรถเราส่วนใหญ่จะเป็นคนในครอบครัว คือเราจะรู้อยู่แล้วแหละ บางทีนั่งรถไปไกลๆมันก็ต้องมีของกิน หลังๆก็เริ่มรู้สึกว่าใครนั่งรถเราก็ไม่มีความสุข เราก็เลยปรับเปลี่ยน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะเป็นสเต็ก สปาเกตตี้ บาร์บีคิว ก็กินได้หมดแล้วครับ เห็นว่ามีสาวคนรู้ใจ ตอนนี้คบกันมา สี่ ปีแล้ว ก็ใช่ครับ เกือบ สี่ ปีเต็มแล้วครับ ชื่อว่าหยง คือเราเองเนี่ยเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนครับ คือทำงานร่วมกัน เจอกัน พอคุยกันแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาธรรมชาติดีเนอะ คือเราไม่ต้องมีกำแพง ไม่ต้องปิดกัน อยากคุยอะไรก็คุยได้ แล้วผมก็คุยไปแล้วมีความสุขด้วยกันครับและเจอกันครั้งแรกที่ไหน ครั้งแรกก็คือการทำงานอีเวนต์เป็นพิธีกรครับส่วนเขาคือเป็น organize ก็เลยมีการพูดคุยกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันปกตินี่แหละจนเราไม่ได้ยินข่าวเขามาเป็นปีๆตอนหลังเนี่ยมารู้ว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนงานไปทำงานของตัวเองเราก็ฝากความคิดถึงผ่านเพื่อนๆไปอยู่ดีๆก็มีวันหนึ่งเหมือนเราเปลี่ยนเครื่องที่ไลน์แล้วก็ที่เคยใช้กันมานานมันก็มีการเด้งขึ้นมาใหม่เราก็เลยทักเข้าไปเขาก็ตอบกลับมาไปๆมาๆก็เลยคุยกันมาเรื่อยๆครับก็คุยกันมาเป็นเดือนคือเราก็มีการถามสารทุกข์สุขดิบทำนองว่าทำไมออกแล้วไม่บอกกันเลยก็เลยมีการโต้กลับกันไปนานครับโต้ตอบกันไปคือได้เดือนกว่าเลยก็เริ่มจีบเขาคือผมไม่กล้าพูดคือเรากลัวที่จะโดนเขาปฏิเสธแล้วก็จะไม่ได้เป็นเพื่อนกันผมไม่ชอบบรรยากาศแบบนั้นเลยครับก็ค่อยๆเช็คเริ่มจากการมี good night เริ่มทุกวัน good morning ทุกวันแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะตอบกลับมาไหมถ้าเขานิ่งไปเนี่ยเราก็จะรู้แล้วแหละว่าเขาอาจจะไม่อยากติดต่อเราแต่ถ้าเขาตอบกลับมาไลน์ปุ๊บตอบปั๊บหมายความว่าเขาคงไม่รังเกียจเราหลังจากนั้นก็เริ่มใส่คำว่าคิดถึงจากไลน์ก็มีโทรบ้างอันนี้คือเป็นช่วงแรกๆครับคุยนานไหมกว่าจะได้เป็นแฟนกันเกือบครึ่งปีได้ครับก็มีการนัดเจอกันครับตอนแรกเป็นการกินข้าวดูหนังก่อนเพราะเป็นสถานที่เปิดกว้างทำบุญบ้างก็ยังไม่มีถูกเนื้อถูกตัวอะไรกันนะครับแรกๆเนี่ยไม่กล้าอยู่แล้วกลัวว่าเขาจะหาว่าเราเป็นคนฉวยโอกาสมาเริ่มกล้าตอนกินข้าวได้สักเดือนนี่แหละครับเขากลัวไหมเพราะเราเป็นดาราอันนี้มาคุยกันทีหลังคือเขาไม่กลัวนะเขาแค่สงสัยแล้วก็อยากจะถามแต่เขาไม่กล้าถามเราในตอนนั้นคือเราก็ใส่ความห่วงใยก็เป็นห่วงลงไปก็น่าจะตอบคำถามเขาได้ประมาณนึงงานนี้ก็มีโอกาสได้พูดคุยกันอย่างมากมายสำหรับกรณีของเดี่ยวกับแฟนสาวค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดตามเพิ่มเติมนั้นก็สามารถเข้าไป search ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะในรายการคุยแซ่บโชว์นั่นเองค่ะ